ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับแวนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องศูนย์กับการบวกค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือนะคะ หน้า 77 ค่ะ เจอหรือยังคะลูก ศูนย์กับการบวกค่ะ เรามาดูที่พัฒนาความรู้นะคะ ในรูปภาพจะมีเด็กผู้หญิงเห็นไหมคะ และก็เด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิงบอกว่า ไม่มีดินสอ ส่วนเด็กผู้ชาย ผมให้1แท่ง เราสามารถแต่งประโยคเป็น มีดินสอ0แท่ง เพื่อนให้1แท่ง รวมเป็นดินสอ1แท่ง ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะเขียนได้ก็คือ 0 บวก 1 เท่ากับ 1 ต่อไปค่ะ ดูที่กล่องดินสอเห็นไหมคะ จะมีกล่องดินสอสีแดงกับกล่องดินสอสีเหลือง กล่องดินสอสีแดงมีดินสอไหมคะ แล้วกล่องดินสอสีเหลืองล่ะคะลูกมีดินสอกี่แท่ง นักเรียนดูสิคะ มี4แท่งถูกไหมคะ เรามาแต่งประโยคก็คือ กล่องดินสอสีแดงไม่มีดินสอ กับกล่องดินสอสีเหลือง มีดินสอสีแท่ง รวมเป็นดินสอสีแท่ง ประโยคสัญลักษณ์ที่เราสามารถเขียนได้ก็คือ0บวก4เท่ากับ4ค่ะ0บวกกับจำนวนใดจะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้น เรามาดูนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ ในห้องสมุด เห็นป้ายไหมคะ เด็กดีมีระเบียบอ่านแล้วเก็บเข้าตู้ ในตู้จะมีหนังสือนิทานเห็นไหมคะ เขาจะวางไว้เป็นระเบียบเลย เด็กผู้หญิงใส่แว่นบอกว่า ตู้หนังสือชั้นบนมีนิทาน6เล่ม เห็นไหมคะ นิทาน6เล่มอยู่ชั้นบน เด็กผู้ชายบอกว่าชั้นล่างมี0เล่ม เห็นไหมคะ ชั้นล่างไม่มีหนังสือเลย ก็เลยเป็น0เล่ม เด็กผู้หญิงผูกโบก็บอกว่ารวมเป็นกี่เล่ม เรามาแต่งประโยคได้ก็คือ ตู้ชั้นบนมีหนังสือ6เล่ม ชั้นล่างมีหนังสือ0เล่ม รวมมีหนังสือ6เล่ม ประโยคสัญลักษณ์คือ6บวก0เท่ากับ6ค่ะ ต่อไปค่ะ หนูเห็นขนมเค้กอยู่ในจานไหมคะ จานแรกมีขนมเค้กเท่าไหร่คะ มีขนมเค้ก5ชิ้น จานที่2ไม่มีขนมเค้กเลย เรามาแต่งประโยคได้คือ จานแรกมีขนมเค้ก5ชิ้น จานที่2ไม่มีขนมเค้ก รวมมีขนมเค้ก5ชิ้น เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ5บวก0เท่ากับ5บวก0ได้อะไรคะ ได้ 5 ถูกไหมคะ เพราะว่าจำนวน 0 บวกกับจำนวนใดก็จะได้เท่ากับจำนวนนั้นจำไว้นะคะ ต่อไปค่ะข้อ 1 0 บวก 6 ได้อะไรคะลูก 0 บวก 6 ก็ได้ 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ 0 บวก 5 ค่ะ 0 บวก 5 ก็ได้ 5 ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ 0 บวก 1 0 บวก 1 ก็ได้เท่ากับ 1 ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ 8 บวก 0 ค่ะ 8 บวก 0 ได้เท่ากับ 8 ค่ะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ 9 บวก 0 ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 6 ค่ะ 3 บวก 0 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 3 ค่ะ ข้อ 7 ค่ะ 0 บวก 2 ได้ 2 ค่ะ ข้อ 8 ค่ะ 7 บวก 0 ค่ะ ได้อะไรคะนักเรียน ได้ 7 ค่ะ เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 9 ค่ะ 0 บวก 4 ค่ะ ได้ 4 ค่ะ ข้อ 10 ค่ะ 10 บวก 0 10 บวก 0 ได้อะไรคะ ได้ 10 ค่ะ เพราะ 0 บวกกับจำนวนใดก็จะได้เท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนเปิดหน้าต่อไปค่ะ โยงเส้นจับคู่ นักเรียนจะเห็นรูปว่าวไหมคะ รูปว่าวจะมี 0 บวก 7 2 บวก 0 9 บวก 0 0 บวก 4 10 บวก 0 ให้ลากเส้นไปที่กระป๋องข้างล่างเห็นไหมคะ กระป๋องข้างล่างจะมีเลข 9 เลข 0 เลข 2 เลข 10 เลข 7 เลข 4 เรามาดูที่ว่าวสีชมพูก่อนค่ะ 0 บวก 7 ได้อะไรคะลูก ได้ 7 ถูกไหมคะ ลากเส้นไปที่กระป๋องหมายเลข 7 ค่ะ ต่อไปค่ะ ว่าวสีฟ้าค่ะ 2 บวก 0 ค่ะ 2 บวก 0 ได้อะไรคะ ได้ 2 ค่ะ ต่อไปค่ะ 9 บวก 0 ค่ะ 9 บวก 0 ได้ 9 ค่ะ ต่อไปค่ะ 0 บวก 4 ค่ะ 0 บวก 4 ได้ 4 ค่ะ ต่อไปค่ะ ว่าวสีเขียวนะคะ อันสุดท้ายสีเขียวอ่อน 10 บวก 0 10 บวก 0 ก็ได้ 10 ค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือจำนวนใดบวกกับ 0 หรือ 0 บวกกับจำนวนใด ผลบวกจะเท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเล่มสีขาวนะคะ หน้า 52 และหน้า 53 ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ